ครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับวันนี้ผมเช่นเคยนะครับหมอโตนะครับก็พามา ดูเป็ดไข่นะครับวันนี้ก็มาส่งเป็ดไข่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่กับตอนนี้อยู่กับแม่อำไพ
จ้ะ
นะครับเป็นแม่ของพี่โยโย่ที่เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับพอดีพี่โยโย่ติดธุระก็เลย
นะ
มาคุยกับแม่ก่อนตอนนี้กำลัง ถอยรถ ขนเป็ดเข้ามาตัดกิ่งไม้นิดหน่อยนะครับอยู่ฝั่งนู้น นะครับก็ระหว่างรอก็คุยกับคุณแม่ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้เป็ดที่มาส่งตัวนี้เป็นฝูงแรกที่ ซี พี Super นะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
แปดร้อยตัวก็ตาม ขนาดของที่ว่างของโรงเรือนที่เราพอมีแล้วก็สั่งเป็ดเท่าที่ เหมาะสมกับโรงเรือนขนาดของโรงเรือนก็โซนนี้ก็จะเป็นห้อง กลางวัน
ห้องกลางวัน
ที่ กินอาหารกินน้ำ ตรงนี้นะครับแล้วก็พักผ่อนซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นสแลตนะครับตรงที่กินน้ำแล้วมันอยู่ตรงนี้มันก็จะได้ไม่ชื้นไม่ชื้นแฉะ
ให้ชื้นแฉะ
ครับไม่เปียกลงไป
มันก็อึลงไปข้างล่างเลย
ใช่ใช่อันนี้เป็นพื้นสแลตอย่างดีนะครับเป็นสแลตพลาสติกนะครับก็ถือว่าเป็นการทำโรงเรือนที่ค่อนข้างดีมาก <laughs> ดีมากนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าไม้ไม้อะไรนะครับ
ไม้แตะ
ไม้แตะไม้แตะการเป็น เป็นรั้วเป็นเป็น ป้องกันพวก
ป้องกัน
สัตว์พาหะพวกหมาแมว
เดี๋ยวจะต้องเอาแผ่น ที่สั่งมาปิดรอบ
อ่าอ่า
กันนก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
พอดีได้กำหนดนัดส่งก็เลยยังไม่ทันเรียบร้อยก็
อ่าอ่า
เบื้องต้นก็จะให้เป็ดอยู่ในตรงนี้ก่อนนะแม่นะแล้วทีนี้ก็ห้องไข่ก็จะ
ค่ะ
ให้เดินออกไปตรงท้ายตรงนู้นแล้วก็อ้อมมาตรงฝั่งนี้ก็จะมี ตรงนู้นก็จะมีห้องเตรียมไว้ห้องไข่อีกโซนหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะมีเป็ด กากีที่เป็นฝูงเดิมอยู่ใกล้ปลดละนะครับเดี๋ยวให้ฝูงนี้ไข่สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อย
สิบเปอร์เซ็นต์
ปลดฝูงนี้
ตรงนั้น
นะครับโอเค ก็พื้นตรงนี้พอดีเมื่อกี้ได้คุยกับคุณแม่ เรื่องแกลบที่ใช้เป็นวัสดุรองพื้นตัวนี้ก็คือ เอ่อที่แม่บอกว่ามันข้อดีก็คือเอ่อที่
มันได้กินไปด้วย
มันได้กินไปด้วย
กินไปด้วยแล้วก็
กินแกลบอ่า
ทำให้กินอาหารได้เยอะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเขาไม่ได้กินแกะเขาจะไม่ค่อยกินอาหารพอไม่ได้กินอาหารผลกระทบก็คือไข่น้อย
ครับครับ อ่า คืออันอันนี้ก็
เป็นอาหารเสริมของเขา
ใช่ใช่อันนี้ก็ลองลอง
เหมือนประมาณว่ากินผัก
อ่าอ่าเหมือน
แต่มันไม่ใช่ผัก
อ่ามุมมุมหนึ่งผมอาจจะกำลังมองว่ามันอาจจะช่วยคลายเครียดเนาะช่วยกินกินกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะอยู่ท้อง
<laughs> ใช่ อยู่ท้อง
จริงๆแล้วสารอาหารอะไรอาจจะไม่ค่อยมีหรอกไฟเบอร์ไฟเบอร์มันสูงพวก
ไม่ค่อยมี
เอ่อลิกนินซะส่วนใหญ่ไฟเบอร์
อ่า อ่า
เนาะที่มันอาจจะ
แต่เราไม่ได้ให้มันเป็นอาหารของแขก
อ่าให้มันกินเหมือนเคี้ยวเล่นเหมือน snack อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่มันก็กินจริงๆแต่มันอาจจะ
เคี้ยวเล่นๆใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ช่วยในเรื่องของสารอาหารแต่ช่วยให้แบบมันคลายเครียดได้เพราะว่าผมก็
เราให้ไม่ให้มันกินไม่ได้มันจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่
อืมอืม อืม อ๋อ อคือ
ถ้ามันกินตรงนี้มันก็จะกินอาหารได้เยอะ
อ่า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 อันนี้ก็เป็นทริคก็ลองลองดูนะครับท่านไหนที่แบบ เอออาจจะ ด้วยประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ยังไม่เคยลอง
ค่ะ ตอนนี้ประสบการณ์ก็คือหมายความว่าเขาบางทีเขาก็ไปขี้ไปถ่ายด้านข้างๆของมัน
อันนี้เราลองลองให้ดู อ่าอ่าอ่า
พอนานไปสักห้าหกเดือนเงี้ยเราก็ตัก คลุกเป็นขี้เป็ดขาย
อ่าอ่าครับครับ
ขายส่งเขาตอนนี้เขาสั่งประมาณร้อยหนึ่งยังไม่ได้ตักเลย
อืมอืม แล้วก็สอบ
ต้องไปตักทางโน้น
อืมแล้วก็สอบใช่ไหมครับ
ร้อยกระสอบ
อ่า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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องไข่
อ่าห้องไข่เดี๋ยวก็ต้องไปตักตรงโน้น
เป็ดทั้งหมดนี่ทั้งฟาร์มเลยมีกี่ตัวนะครับแม่
ทั้งฟาร์มตอนนี้เพิ่มเข้ามานี่อีกก็แปด แปดร้อยคูณห้า แปดห้าสี่สิบอ่าประมาณสี่พันสี่พันสองร้อยเพราะว่าเล้านี้จะมีเก้าร้อยเล้าสุดท้ายก็เก้าร้อย
ประมาณสี่พัน อ๋อ อ๋อก็ประมาณสี่พันสอง
ค่ะประมาณสี่พันสอง
อ่าอ่าอ่าห้าเล้าแต่ละเล้าก็ประมาณแปดเก้าร้อยประมาณ
แปดเก้าร้อยแล้วแต่ว่าเอาพื้นที่มันกว้างตรงนี้พื้นที่มันได้แค่นี้เขาคำนวณเขาคำนวณปริมาณของเขาว่าตรงนี้
อ่า อืม อืมอืมอืม ใช่ความหนาแน่น
ใช่
ในการเลี้ยงเป็นหลัก
ตรงนี้อยู่ได้แค่แปดร้อย
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
เอาแค่นั้น
เราจะไม่ยัดให้มันแน่นเกินไป
ใช่ถ้ายัดแล้วมันจะไม่ค่อยขาย
มันเครียด
เคยเจอปัญหามาแล้ว
ใช่ แล้วขี้จะเปียกแฉะแก้ยาก
แก้ยาก
เดี๋ยวมีแมลงวันอะไรเรื่องร้องเรียนแต่ว่าตรงนี้คือเราก็อยู่ใกล้ชุมชนแต่ว่าไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่น
เพราะว่าเราเลี้ยงบาง
อ่าเราเลี้ยงฟางแล้วแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยทับมันไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้ขี้ลงไปในที่ดิน
อ่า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 
อ่ามันขี้ลงในแกลบ
อ่าอ่าอ่ารองไว้เป็นวัสดุรองพื้น
ใช่ใช่
อ่าอ่า
พอนานๆไปตรงเนี้ยมันอาจจะกินตรงนี้อยู่แต่ว่าถ้ามันหนาขึ้นหนาขึ้นแม่ก็ใช้กะละมังเนี่ยใส่แกลบเขาก็จะไปกินในกะละมัง
ครับครับ อืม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 
อ่า แต่ช่วงนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันเป็นแกลบใหม่
ครับครับครับ
พอสักสี่ห้าเดือนไปแล้วมันเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้น เขาไม่กินละ
ครับ อืมอืม
ต้องใส่กะละมังให้เขา
อืมเพราะมันเปื้อนมันก็จะไม่กินเปื้อนขี้มัน
อ่าก็ ใช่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  ก็อย่างอย่างตัวเนี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ตรงนี้ เห็นเห็นเห็นไหมกะละมังสีดำทางขวามือ
ครับครับ
อันนั้นเป็นใส่แกลบตัวนี้มันหนาแล้วเขาไม่กินละ
อ๋อ อ๋อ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 
เขาไม่กินละอ่ะแต่ทางซ้ายมือยาวไปโน่นเป็นอาหารแต่ทางนี้นี่สีดำขวากับไปทางโน้นอีกกะละมังหนึ่งก็เป็นแกลบ
ครับ ครับ อืม อืม
อืมเขาก็จะกินแกลบ
อ๋อ
บางทีก็เอาใส่ทางข้างๆนี่เขาฉี่ไปเยี่ยวไปเขาก็เห็นเนาะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาควักกินแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับครับครับ อ่า
อ่ากินแกลบเอาแกลบโรยไปในที่มันชื้นของเขา
กินแกบ อืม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 
เออแปลกอะมันชอบของชื้นชื้น
อืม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 
เขาขี้เขาอะไรตรงไหนเราเอาใส่เข้าไปแล้วเขาก็ไปกินน่ะเนี่ยเห็นไหม กิ๊ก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 กินอ่ะ
อืม เออเออเอออันนี้ก็ได้จากการสังเกตเนาะแม่เนาะ
<laughs> กิน อ่าอ่ากินแกลบ
ใช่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 อืมอืม บางคนก็เอ้ย ใช่เหรออะไรเงี้ยบางทีเป็นแต่ว่าถ้ามาดูจริงๆมันก็เออก็กินจริงๆนะแม่เนาะ
อ่า อ่ากินจริงๆกิน ก็ แม่ซื้อสั่งแกลบมาประมาณ แปด เจ็ดแปดห้าพันกระสอบ
ครับครับ
อยู่ข้างหลัง
อ่าอ่าอ่า
อยู่ตรง ที่รถจอดอะด้านหน้าของรถจอดอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
ไอ้ที่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นก็คือแกลบ เพราะว่า
ครับ
เอ่อตอนเย็นพอแม่ปล่อยเป็ดเข้าเล้าแม่ต้องเอาแกลบเทใส่ไว้ให้เขา
อืมอืม
เท ราดตรงที่เขาอึเขาฉี่ตรงนี้อีกเขาก็ไปกินของเขาวันละหนึ่งกระสอบ
อืม อืม
วันละหนึ่งกระสอบที่ต้องใส่ให้เขา
อืม ครับครับ
แต่ว่าเราไม่ได้คิดเป็นต้นทุนแล้วเพราะว่าพออีกหน่อยเราตักขี้เป็ดไปขาย
อืมอืม
มันก็เป็นต้นทุนในการซื้อแกลบมา
อืมอืมอืมอ่าหมุนเวียนใช่ใช่
<laughs> หมุนเวียนเราก็ไม่ได้คิดต้นทุนละ
ขายขายขายขี้
อ่า
แล้วก็มาซื้อแกลบ
ขายซี่เรามาซื้อแกลบ <laughs>
อ่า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 
อืม
โอเคโอเค
คนสั่งอยู่เรื่อย
น่าสนใจมากว่าอ๋อจริงๆแล้วคุณสมบัติของพิเศษของเป็ดเนี่ยมันมันย่อยไฟเบอร์ได้ดีเนาะ
ๆอ่า
แกลบก็โครงสร้างส่วนใหญ่เป็นซิลิก้า
อ๋อ
ซิลิก้าใช่เป็นไฟเบอร์เป็นลิกนินซะส่วนใหญ่
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ซิลิก้าซึ่งสัตว์ชนิดอื่นไม่ย่อยไม่ย่อย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาสวบกินแล้วเนี่ยเนี่ยในกะละมังเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เขากินละ
อ่า
<laughs>
ครับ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 
อืม
มันก็ไม่เครียดเนาะมากินไปใช่เออ
มันไม่เครียด เขากินของเขา
อืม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  ได้แต่ก็เป็น ตัวเลือกก็คือเราเราตั้งเอาไว้ตัวไหนอยากกินก็มามากินอะไรเงี้ยเนาะ
อ่าแล้วหนูก็ดูที่เขาเขากินน้ำอ่ะเขาก็จวกเอาน้ำไปใส่ตัวเขา
อ่ามันมันวัด
อ่าถ้าเราไม่ใส่แตะตรงนี้บังไว้
วัดวัดน้ำมา อืมอืมอืม
เขาก็ลงไปเล่นน้ำก็สกปรกอีก
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า โอเคโอเคอ่ามันวัดน้ำใช่ใช่ใช่
เออ เนี่ยเนี่ยวัดน้ำมา
อ่าอ่า
อาบอาบที่คอที่หลัง เนี่ยเขาก็มีความสุขของเขา
อ่า อ่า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  ดีดีดีไอเดียนี้เดี๋ยวผมก็หลายๆท่านก็อาจจะเอาไปลองทำได้เนี่ยอย่างอันนี้เนาะแม่
เออ อ่าอ่า
อย่างตรงนี้นะครับอย่างตรงนี้
อันนี้เราก็เปิดน้ำให้เขา
เป็นรางน้ำแต่ว่าไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ไม่ให้ลงเล่นน้ำจะสกปรก
อ๋อดีมากครับแม่ดีมากครับครับก็ท่านไหนอาจ
อ่า อ่าพอ
จะเอาไปลองดูนะครับ
สองโมงสามโมง ก็เปิดน้ำเข้าใหม่
ครับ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 
เปิดน้ำเข้าใหม่
อืมอืมอืมดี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 
<laughs>
ครับครับครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นปอตัวปล่อยน้ำทิ้ง
อืม
ก็จะดึงตัวนี้น้ำก็จะไหลออกไปข้างนอกน้ำสกปรก
อืม อ่าอ่า
เปลี่ยนน้ำให้เขา
ครับครับครับดีดีครับโอ้ถ้าน้ำสะอาดมันก็สุขภาพดีนะแม่เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ให้น้ำสกปรกไม่ได้ก็เหมือนคนนั่นแหละ
หลักการมันก็ง่ายๆเพราะสัตว์ ใช่ใช่ใช่เหมือนคนใช่ มันไม่ใช่ว่าโอ้น้ำขุ่นก็ต้องทนให้มันกินอยู่
มันมันกินได้แต่ว่าสุขภาพมันจะไม่ดี
อ่าถูกต้อง
มันก็กินได้อยู่
ถูกต้องถูกต้องครับอันนี้ใช่ใช่ใช่ โอ ครับตอนนี้เราก็ลงเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปล่อยให้กินน้ำก่อนนะครับ ให้กินน้ำก่อนว่า น้ำอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเป็ดเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่เนี่ยก็ เราจะกังวลเรื่องน้ำนะครับ ที่กินน้ำก่อน ถ้าบางที่ บางตัวนะครับ ที่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เนี่ยก็จะหาน้ำไม่เจอ เราจะยังไม่ให้กินอาหารนะครับ อาหารก็เตรียมไว้ละนะครับ แต่ยังยังไม่ให้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็ดก็มา กินน้ำละนะครับ เริ่มรู้จักที่กินน้ำละ ถ้าเกิดว่ามีตัวนำเนี่ย อย่างนี้ก็ไม่น่ากังวลนะครับ ไม่น่าห่วงใดๆนะครับ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะตามตามกันหมด นะครับ อันนี้เป็ดเพิ่งมาถึงนะครับ ก็จะ เล่นน้ำนะครับ ขนก็จะเปียกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าอดน้ำมาทั้งคืนนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่ม ให้อาหารนะครับ ทีนี้เราก็จะไม่ได้กังวลว่า กินอาหารแล้วอาหารจะติดคอนะครับ เพราะว่าเป็ดมันกินน้ำเป็นละนะครับ รู้จักที่กินน้ำละ ครับ ตอนนี้ก็มาคุยกับ คุณแม่ต่อนะครับเรื่อง
ค่ะ
ราคาไข่นะครับที่ตอนนี้
ค่ะ
ไข่แถวอำเภอหางดงหรือว่าแถวเชียงใหม่ตอนนี้ขายราคายังไงนะครับ
อ่าก็เบอร์ศูนย์ร้อยห้าสิบห้า
โอ้ ต่อแผงอะนะครับ
เบอร์ ค่าแผงละร้อยห้าสิบห้า
ครับครับครับ
เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
เบอร์สองร้อยสี่สิบสาม
อืม
แล้วก็เบอร์สามเบอร์สามนี่เมื่อก่อนในร้อยยี่สิบ
ครับครับครับ
ตอนแล้วก็ขึ้นมาร้อยยี่สิบห้าตอนนี้เป็นร้อยสามสิบละ
ครับครับ
ซึ่งเป็นราคาของเบอร์สอง
อืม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 
เบอร์สองในสูงสุดคือร้อยสามสิบ
ครับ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 
อ่าตอนนี้ แล้วก็ไข่ล้าวไข่อะไรนี่ก็ขายลูกละสามบาท
อืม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 
อืม
แล้วตอนนี้ส่งที่ไหนเป็นหลักครับแม่
ตลาดเอ่อเชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยวันหนึ่งประมาณเอยอาทิตย์หนึ่งเขาจะส่งวันศุกร์เนาะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยแผง ไม่พอ
อืมไม่พอด้วย
ไม่พอของตัวเองไม่พอต้องสั่งเขามา
ครับครับ อืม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 
อืม แล้วก็ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ก็ต้ม อาทิตย์ละประมาณแปดสิบ
ครับ
ไข่เยี่ยวม้าส่งประมาณแปดสิบแผงหรือร้อยแผง ไข่เค็มก็อาทิตย์ละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแผงเหมือนกันพอๆกับไข่เยี่ยวม้า
อืม ทำเองแปรรูปเองเลย
แปรรูปเอง
อือหือ
แต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีเพราะว่าไข่มันลดลง
ครับครับ อืมอืมอืม
ก็เลยไม่มีส่งอะค่ะ
อืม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 
ก็ส่งไปบ้าง อย่างเคยส่งร้อยเออเคยส่งสิบแผงก็ลดหย่อนลงมาเอาไปคนละหกสิบคนละห้าสิบแผงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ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 
อืม
อืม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 ดีดีดี
ก็ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับก็อันนี้ดีมากเลยเพราะคุณแม่ก็ทำบัญชี
ค่ะ
เดี๋ยวเดินเข้าคนที่เรียบร้อยที่ร้อยไร่เนี่ย
เนาะเห็นแยกเบอร์เลย นะครับมีแยกเบอร์
แยกเลย
อยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย
นะครับเบอร์กี่ เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ไอ้ตัวกำลังสัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์อย่างง่วนๆอยู่ไหน
นะครับอืมอืมครับ
แล้วก็ใครกะ
ครบสิบห้า
ไอ้มันมันก็มันเนี่ยมันนอน
สิบสองเดือน
ครับ
แต่ว่ามันมามันมีแล้วก็มีแตกนิดหน่อยก็สิบกว่าแกนได้อะ
เราได้กำไรเท่าไหร่เราพอจะหยุดได้หรือยัง จริงๆแล้ว
ครับ
ที่มันเป็นเดี๋ยวเรียวมาดูเตอะไอ้ไอ้ดับมันงงมันนะ
เนี่ยมันจะต้องหยุดแล้วไงเฉพาะเล้านี้กับเล้าเล้าแรกเนี่ย
ครับ
แต่หยุดไม่ได้เพราะว่า
เนี่ยจะนับดูนะเห็น
ครับ
ไข่ไม่พอ
ทางข่าวนี่ก็มีแล้วเนี่ย
เนี่ยสิบสองเดือนเนี่ย
ครับ
แต่ต้องลองนับดูอะแต่
ได้กำไร
ครับ
เห็นเร็วๆไปนะ
เฉพาะเล้าเดียว
อืม
สิบกว่าแกน
ครับครับ
เล้าเดียวกัน
ขึ้นครับไม่แน่ใจเว้ย
นี่คือกำไร
อ
แม่เป็นคนืคิด
ม
เออเกิดว่าว่า
ครับครับ
ต้นทุนกำไรให้
ว่าเดี๋ยวผู้ดูกรรมครับครับ
อืมอืมอืมแปดเรานี่เก้าร้อยตัวนะแม่เนาะ
ลองลองมานับดูเนอะเออมันจะถ้ายังเดิน
ค่ะเก้าร้อย
มันยัง
อืม
เอ้ยร้านนี้แปดร้อย
ไข่มันยัง
แปดร้อยตัวอืมโอเคโอเค
เออตลกดีวะเป็นกับน่ากินเนาะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะให้โอกาสอีกสามเดือน
มาถึงปุ๊บขายออกเลยเลย
อืมอืมอืมก็ประมาณสิบห้าเดือน
เอ้า
ค่ะ
สิบห้าเดือนปลด
แต่ปลดไม่ได้ไง
เนาะเป็นเป็ดกากีอ๋อ
เพราะว่าลูกค้าเยอะไม่มีไข่ส่งก็เลยยอมมา
ไม่มีไข่ส่งรอเลี้ยงลูกค้าไปก่อน ครับพอฝูงใหม่มาถ้าไข่เริ่มเยอะก็ค่อยปลดเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
อื
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมกำไรมันลดลงอ่ะสิบห้าวัน
ม
แทนที่มันจะได้หมื่นกว่า
ครับครับ
อันนี้ตอนช่วงฤดูร้อนในเมษา
อืมอืม
มันได้ไม่เยอะต่อเดือน เอ้ยต่อสิบห้าวันนะ เดือนหนึ่งก็ได้หมื่นกว่า
ครับครับ อืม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 
เนี่ยลดลง กินอาหารน้อยอากาศร้อน
ครับครับ ครับ
พอเข้ามามิถุนาเริ่มเริ่มขึ้นมาละ
ครับครับอืมอืมพอฝนตกอากาศ
อืม มิถุนา ฝนตกอากาศดี
เริ่มดีขึ้นก็ไข่
ค่ะกรกฎาเนี่ยกรกฎาเดือนที่แล้วก็ขึ้นมา
กินเพิ่มขึ้นไข่เพิ่มขึ้น อืมโอ้
ขึ้นมาละ
ครับก็สองหมื่นกว่า
ค่ะ
อืมอืม
สองหมื่นกว่าต่อเดือน
ครับครับเป็ดเก้าร้อยตัว
นี่แปดร้อย
อ๋อแปดร้อยโทษทีแปดร้อยอืมอืมเจ็ดเก้าหนึ่งด้วยซ้ำอ่าเหลือเก้าตัว
ตัวนี้แปดร้อย ค่ะหายไปแค่ <laughs> เก้าตัว
ครับครับอืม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 
แล้วแม่ก็เลยจะต้องมาคำนวณก่อนว่าเป็ดใหม่เนี่ย ซี พี Super เนี่ย ต้นทุนกำไรมันจะเหมือนอย่างนี้ไหม
ครับครับ
อืม
ได้ได้ได้ครับแม่
อันไหนได้มากได้น้อยอะไรประมาณนี้
ครับ อืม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 
ค่ะ
ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจเพราะมีรายได้รายวันนะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ขายได้รายวันอืมอืมได้
<chuckles> ก็แม่ก็ได้แค่ช่วยเขา
ครับครับแล้วก็มันเป็นงานที่อยู่กับบ้านไม่ได้แบกหาม
ไม่ได้แบ่งหา
ไม่ใช่งานหนัก
ค่ะ
ก็เก็บไข่ให้อาหาร
แต่ตัวเจ้าของต้องขยันหน่อยเจ้าของมัน
ครับ
เขาชอบมาของเขาอย่างนี้เนาะ
อืมอืมอืม
ให้ไปทำงานบริษัทเขาก็ไม่เอาอะจบมาไม่เอาเลย
อันนี้ก็อิสระดีด้วยครับอยู่กับบ้านได้อยู่กับบ้านอิสระ
อ่ะ อ่า ว่า
ก็สามารถที่จะมีรายได้ด้วยการทำอาชีพ
อ่า
อ่าเลี้ยงเป็ดไข่นะครับแม่เนาะอืม
เวลาเขาออกบ้านก็อย่างเงี้ยออกไปพ่อกับแม่เฝ้าบ้านให้ดูให้อะไรให้
อืม ครับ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  เพราะว่าอาชีพเลี้ยงเป็ดไข่ข้อดีก็คือ มันไข่เป็นเวลา
ใครเป็นเวลา
ครับให้อาหารเก็บไข่แล้วก็มีเวลาไปส่งไข่แล้วก็ทำอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำทั้งวันเหมือนอาชีพอย่างอื่นเนาะอาชีพอย่างอื่นก็ต้องวุ่นวาย
แต่เขาก็เหนื่อยนะของเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาของเขานะเพียงแต่ว่ามัน มันเป็นงานส่วนตัว
ก็ ใช่ใช่ใช่
มันไม่เหมือนไปทำงานที่บริษัท
อืมอืมอืม
งานส่วนตัวเราเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ไปแอบงีบ
ครับ ครับครับครับใช่ใช่ใช่
แล้วกลับมาใหม่ อะไรประมาณนี้
ก็ถ้าเกิดว่าเราเตรียมโรงเรือนดีตั้งแต่แรกเนาะ
ค่ะ
การจัดการที่เป็นระบบระเบียบก็ ป้องกันนกป้องกันหมาป้องกันงู
อ่าหมาเข้าไม่ได้อะค่ะ
ที่จะมาทำให้มันตื่นให้มันเครียดเนี่ยก็ ไม่มีอะไรละเรื่องน้ำก็เห็นจัดการได้ดีมาก
ไม่มีอะไร <chuckles>
อันนี้ผมก็จะเอาไปเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างว่าอ้อ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราทำมี มีไม้ไผ่
เราไม่เลี้ยงเหมือนชาวบ้านเขาอืมที่ที่เห็นใน
ไม่ให้มันลง บางคนลงบ่อลุย
ยูทูบอ่ะ อ่าลุยไปเลย
เลยอันนั้นไม่ไม่ไม่ไหวเพราะว่ามันคุมเรื่องคุณภาพน้ำไม่ได้เรื่องโรคแล้วก็
ใช่ ฮะ
ใช้พลังงานเปลืองมันว่ายน้ำมันเล่นน้ำทั้งวันฝนตกก็เล่นน้ำฝน
เปลือง มันเล่นน้ำตลอด เมื่อก่อนก็เคยเคยเล่นน้ำบ่อใหญ่เนี่ย
อะไรเงี้ย อ่าอ่า
ตอนที่เลี้ยงประมาณ หกเจ็ดร้อยตัวนะ
ครับครับ
ลงปล่อยให้เขาลงไปเล่นน้ำเมื่อก็เขาไม่ค่อยขึ้นมากินอาหาร
ใช่ไม่
แล้วก็พอขึ้นมาแล้วมันชื้นหมดเลยที่อยู่ของเขาอ่ะ
ใช่เปียกไข่ก็เปื้อน
ไข่ก็เปื้อน
ครับก็ต้องแบ่งแยกสัดส่วนห้องไข่ห้องกินอาหารห้องมีโซนเปียกกินน้ำ
ก็เลยอ่า อ่า ใช่
ทำยังไงไม่ให้เปียกก็มีสแลต
ใช่
เนี่ยเราก็แก้กันไปนะแม่เนาะว่าตรงไหนไม่มันมีปัญหาเราก็แก้
เออ อ่า แก้
ไปแล้วมันก็จะจบ
ต้นทุนครั้งแรกอาจจะสูงหน่อย
ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
แต่เขาเป็นคนใจถึงเขาไม่กลัว
อืมอืม ครับครับ
อืมมันก็เลยเลยทำได้อืม
ได้ ได้ได้ครับนะ โอเค
อืม
ขอบพระคุณคุณแม่มากครับผมครับวันนี้มาคุยก็ได้ความรู้มากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ